และแล้วการรดน้ำผักก็เริ่มขึ้นมาอีกครั้ง เบิ่งกันเด้อพี่น้องครับ พามาชมสวนผักออร์แกนิก ผักปลอดสารพิษครับ ครับ ผักกวางตุ้งกำลังใหญ่ๆ ครับ ไปกันนะครับ นี่ครับผักชีจีนครับ กำลังต้นเขียวชอุ่มเลยครับช่วงนี้ ได้เวลาการเก็บไปกินได้แล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วตอนนี้ และนี่ก็จะเป็นผักชีลาวครับ ช่วงนี้หน้าฮ้อนครับ นี่กางสแลนครับ กรองแสงแดดให้ผักสักหน่อยครับ เพราะว่าเดือนเมษานี่แดดแฮง ครับ มาต่อกันด้วยผักชีเหมือนเดิมครับ ไปเลยครับ มาชมกันครับแต่ละอย่างนะครับ นี่สะระแหน่ครับ อันนี้จะปลูกในกระถางครับ นี่พริกป่า พริกขี้หนู เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ลูกเดียวนี่ โอ้โห ไง บักฮุ่งพันธุ์แขกดำ ต้นถั่วก็มีนะครับนี่ นี่ครับ กวางตุ้งครับ นี่เป็นผักปัง นี่ผักปังมาแล้ว ผักปังส้มๆ รสชาติจะออกส้มๆ เปรี้ยว แกมกันอยู่เลยบาดนี้ ทั้งผักชีทั้งผักกวางตุ้งนี่ สวยงามกันอีกแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมครับ ผักสวนครัว ไปเลยครับ ไปกันเลยครับ ไปกันยาวๆ เลย นี่ครับ ผักชีลาวครับ